เอาเข้า
มีแต่หญ้า เอายางลุยโคลน
อาจจะสิ้นมั้ง
ปลาล้อยางลุยเลนมาแล้ว พี่มึงยังทิ่มได้อีก หางหดหมดแล้วเนี่ย
หวานหมดแล้ว
ดูว่าหวานกันหมดแล้วนะมีแต่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ได้
มีน้ำหรือเปล่าไม่รู้วันนี้มีน้ำนะไปดูอีกครับ สนานอีกแล้วได้เข็น <laughs> อะไรพี่มิ่น เอาละพอเบิร์ดเอาอีกแล้วเล่นอะไรอีกแล้ว เขาหวานไปแล้วเนี่ยป้า แต่ว่านาเราไม่หวานแต่ก็เขียว หอบเหมือนเดิม หอบทั้งคนทั้งรถนะทีเนี้ย มีแต่หญ้าเลย สำรวจนาก่อนไถนะครับผม ไว้เจอกันรุ่นทำนาฮะ พาไปชมเล่นๆ
ไม่ไหวบอกไหว
มาบอกไว้ดูคนอื่นเท่านู่นไปแล้วเขียวปีไปแล้ว นาเรานี่หญ้าเต็ม สำรวจที่
ลืมไปเลย
<laughs> หนูว่าเข็นอีกแล้วเนี่ยดูทรงละ
แล้วมันหน่อยเดียวเอง เต็ม
ดอกยางไม่ค่อยจะมีแล้วด้วย
มันไต่ไม่ไปมันดอกหมดแล้ว มันหักความไม่ได้แล้ว
<laughs> กระโดดซ้ายกระโดดขวา เดี๋ยวไปดูตอนเอารถขึ้นแล้วนะครับผม การปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนเผื่อไม่ขึ้น <laughs> พอดันเราขึ้นนะครับ ติดล้อหลังอ่ะมันหนืด หนักไปเกียร์สองหนักไป <laughs> ไปไหมเนี่ย ช่วยกันหน่อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
นี่ผมมีแค่หน่อยเดียว
ฝากคลิปไว้แค่นี้ครับผม เล่นๆ งงแล้วคนขับรถไถทางนู้นงงแล้ว ตัวคนจะปลิวอะ นี่เกียร์หนึ่งนะบอกให้ เป็นไงพี่ใจจะวายไหมมึงอะ <laughs> เอารองเท้าใครเป็นรองเท้าใครแล้วเนี่ย ไอ้บินเนี่ยกระเด็นตัวติดนู่นเลยนะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม เยี่ยมนาชมนาก่อนนะครับก่อนไถ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。